So listen, ready, race or not?
Yeah, my love. ลงสีตั้งแต่หลายปีแล้วเนี่ย ของตา สีขาวตา มีมดแดงนี่หว่า ข้าจะแกงให้
เดี๋ยวไปเมื่อนี่ เกาะไป
มา มาทางนี้ลูกมา มาลูกมา พากันลงมา มดแดง
ลุงฝรั่งไปไหนที่เดินไปไกลแท้
นู่นลุงฝรั่งไปนู่นละ ฝรั่งดัง
งาน
โอเค นี่ เห็นไหม ได้เยอะเลย ไปกันเถอะเด็กๆ ไป
Lovely.
Too much.